ที่นี่เป็นอีกหนึ่งวัดอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับโบสถ์ไม้สักที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้ามาเที่ยวจังหวัดเลย ห้ามพลาดวัดนี้เด็ดขาด และตอนนี้เรากำลังพาทุกคนไปที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองกันค่ะ ทางเข้านะคะก็จะเป็นซอยเล็กๆ เป็นถนนสองเลน มีบ้านเรือนผู้คนอยู่สองข้างทางเลยนะคะ การเดินทางมาวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนี้นะคะ สามารถมาได้สองทาง ส้มจะบอกรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันเนาะ เส้นทางแรกนะคะ ใช้เส้นทางถนนเลยด่านซ้ายค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลภูเรือนะคะ เราจะมองเห็นวัดอยู่บนภูเขาสูงโดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยค่ะ เมื่อมาถึงโรงพยาบาลภูเรือแล้วนะคะ ข้างๆจะมีทางให้เลี้ยวขวานะคะ เข้าไป ก็จะถึงตัววัดเลยค่ะ ส่วนอีกทางนะคะ ให้เข้าทางอุทยานแห่งชาติภูเรือค่ะ และเลี้ยวซ้ายช่วงก่อนถึงวรัญญารีสอร์ท ก็จะถึงวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองเช่นกัน หรือเราก็สามารถจับ จี พี เอส มาได้นะคะ ไม่หลงแน่นอนค่ะ เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดเด่นแล้วก็มีแต่คนรู้จักค่ะ ทางขึ้นก็ค่อนข้างชันนะคะ ถ้าใครมาก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ ใช้เกียร์ต่ำขึ้นลงนะคะ ถึงวัดแล้วค่ะ ตรงนี้ทางเข้าวัดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในวัดกันค่ะ เดี๋ยวเราไปจอดรถก่อนแล้วจะพาเดินชมวัดนะคะ พอมาถึงนะคะ เราจะได้พบกับงานศิลปะงานสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ มีความแปลกตาและสวยสะดุดตาจริงๆ วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะคะ เป็นวัดสวยที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง ในตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ เดิมมีชื่อว่าวัดพระกิ่งปวเรศนะคะ เป็นพระอารามที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระราชทานเงินซื้อที่ดินสำหรับสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นงานสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างประยุกต์นะคะ แต่ก็คงความสวยงามเข้ากับธรรมชาติโดยรอบได้เป็นอย่างดีเลย ตอบโจทย์สำหรับสายบุญแสวงหาความเงียบสงบ และกลิ่นอายธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เพราะบริเวณโดยรอบนะคะ เต็มไปด้วยต้นไม้ที่เขียวขจี มีภูเขาสูงนะคะ วิวสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวนะคะ บรรยากาศจะยิ่งดีเพิ่มทวีคูณไปอีกค่ะ เพราะว่าถ้ามีฝนตกนะคะ หลังฝนตกจะมีทะเลหมอกที่ปกคลุมรายล้อมวัดแห่งนี้ไว้สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ จุดนี้เป็นบันไดพญานาคนะคะ แกะสลักด้วยหินมีเอกลักษณ์มากๆค่ะ นอกจากพระอุโบสถหลังใหญ่แล้วนะคะ ยังมีวิหารรายทั้งสี่หลังที่ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมโดยรอบทิศ ซึ่งแต่ละหลังก็มีลวดลายแกะสลักที่งดงามไม่แพ้กัน ทั้งลวดลายประตูและผนังรอบวิหารนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ และทางด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ จะมีรูปปั้นพญานาคที่หัวบันไดหน้าโบสถ์ที่แกะสลักจากหินแม่น้ำโขงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนก็มีแต่ความสวยงาม ที่สำคัญยังออกแบบมาให้เข้ากับป่าเขารอบๆได้เป็นอย่างดีเลย ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเลยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาทำบุญและชมสถาปัตยกรรมที่สวยงามของวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในพระอุโบสถกันค่ะพอเราเดินเข้ามาในโบสถ์นะคะ เราจะรู้สึกเย็นๆ แล้วก็มีกลิ่นของไม้นิดๆนะคะ ภายในโบสถ์เป็นที่ประดิษฐานของพระกิ่งปวเรศนะคะ หรือชื่อเต็มๆก็คือพระพุทธเจ้าไภสัชยาคุรุไวฑูรยประภาจอมแพทย์นะคะ ซึ่งภายในก็จะมีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้วย พระกิ่งปวเรศนะคะ ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวภูเรือนะคะ ให้ความเคารพแล้วก็ศรัทธาเป็นอย่างมากเลยหรือไม่ว่าจะเป็นชาวภูเรือหรือว่าคนทั่วไปนะคะ ที่เคารพนับถือก็จะมากราบสักการะกันค่ะ ภายในโบสถ์นะคะ ยังมีแผ่นไม้แกะสลักประดับอยู่ตามฝาผนัง เป็นลวดลายที่สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะอันประณีตอ่อนช้อยอย่างชัดเจนมากๆเลยล่ะค่ะ เห็นแล้วเพลินตามากเลยนะคะ ความสวยงามที่ช่างเขาทำได้แบบมีฝีมือมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นงานสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างที่สร้างขึ้นจากไม้สักนะคะ มุมหลังคาด้วยไม้สนซีด้า ผสมผสานกับไฟเบอร์ซีเมนต์นวัตกรรมขั้นสูงที่ทำให้มีน้ำหนักเบา แต่ก็ยังคงความงดงามเอาไว้ได้อย่างเป็นอย่างดีเลยค่ะ และนอกจากวิหารทั้งสี่หลังที่รายล้อมโบสถ์แล้วนะคะ ยังมีวิหารหลังใหญ่อีกหนึ่งหลังที่อยู่ทางด้านหลังโบสถ์ค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเห็นพระนอนองค์ขนาดใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ เป็นพระนอนที่สร้างด้วยหยกเขียวจากแม่น้ำโขงเลยนะคะ มีขนาดความยาวมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ คือสวยมากค่ะทุกคน งานแกะสลักของเขานะคะ และถัดมาอีกทางด้านหนึ่งของวัดนะคะ ที่เราขับรถเข้ามาจอด แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้ามาชม เดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันค่ะ พอเราเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นพระพุทธรูปขนาดเล็กหลายองค์ประดิษฐานอยู่ และมองไปรอบๆนะคะ เราก็จะเห็นภาพวาดผนังที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ทางด้านนี้นะคะเขาก็จะทำเป็นเหมือนทางเดินแบบถ้ำเชื่อมค่ะ ต่อระหว่างวิหาร เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในแล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนกันนะคะ พาไปดูวิวสวยๆ ภายในนะคะก็จะเป็นเหมือนถ้ำจริงๆค่ะ มีบันไดไม้ขัดเงานะคะ แล้วก็ผนังนี้ก็จะลักษณะทำเป็นเหมือนหินนะคะ พอเราเดินขึ้นมานะคะ เราก็จะมองเห็นเจดีย์สีทองทรงลังกาพุ่มโดดเด่นมากๆเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าใครผ่านมาก็อย่าลืมแวะมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาเที่ยวชมวัดกันนะคะสำหรับคลิปนี้ส้มคงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ให้หน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย